สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันในช่วงของ Blues Today กับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาสรุปข่าวของเชลซีรวมไปถึงข่าวอื่นๆที่น่าสนใจในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทกันได้นะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยฮะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง LEO นะครับ LEO รวมกันมันส์กว่านะครับ ก็เดี๋ยวเชลซีเนี่ยมีโปรแกรมลงเตะช่วงกลางสัปดาห์นะฮะย้ำว่าเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับจะไปเยือนคาราบักทีมดังจากอาเซอร์ไบจันเตะกันในค่ำคืนวันพุธนะครับเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า ก็ถือว่าเตะเร็วหน่อยนะฮะดีกว่าเตะตีสามเหมือนกันก็จะโอ้โหแทบจะเช้าเลยนะครับอ่ะไปว่าหนึ่งข่าวที่เกิดขึ้นใน ค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อยนะครับก็มีอะไรเกิดขึ้นบ้างส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวบทสัมภาษณ์แล้วก็เรื่องราวของโคพาเมอร์มีการยืนยันอย่างเป็นทางการเป็น Official นะครับว่าเชลซีจะบุกไปเยือนคาร์ดิฟซิตี้ในคาราบาวคัพรอบก่อนรองชนะเลิศใน เช้าวันพุธครับที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับเวลาตีสามนะครับก็คือคืนวันอังคารแหละต่อเช้าวันพุธนะหลังจากจับสลากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเจอกับคาร์ดิฟถือว่างานไม่หนักนะครับ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้มีการประกาศรางวัลนะครับก็ปรากฏว่าโคพาเมอร์คว้ารางวัล FIFPro Men's World อีเลฟเว่น ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือเป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด ผู้เล่น ชุดยอดเยี่ยมของ FIFPro นะครับก็คือโคพาเมอร์ในติดด้วยเขาบอกว่าการได้เป็นส่วนหนึ่งของ FIFPro World อีเลฟเว่น เนี่ยถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับและการได้รับการโหวตจากเหล่านักเตะด้วยกันเองรู้สึกเป็นความรู้สึกยอดเยี่ยมมากๆพวกเขารู้ดีว่าต้องทำอะไรถึงจะเล่นได้ในระดับสูงดังนั้นเนี่ยการได้รับเสียงโหวตจากพวกเขาถือเป็นความรู้สึกที่ดีที่สุดแล้วนะครับก็รางวัล FIFPro เนี่ยจริงๆ ผู้เล่นของ Premier League เนี่ยติดกันมาอยู่หลายคนนะครับแต่ว่าของเชลซีเนี่ยมีติดแค่โคพาเมอร์นะครับก็ FIFPro เนี่ยประตูเป็นดอนนารุมม่าหลังสามคนครับฮาคิมี่ฟันไดแล้วก็นูโนเมนเดส กลางสี่คนมีพาลเมอร์เบลลิงแฮมเปตรีแล้วก็วีตินยาแนวรุกมียามาลเอ็มบัปเป้แล้วก็เดมเบเล่นะครับน่าเสียดายคนหนึ่งที่ไม่ติดก็คือราฟินยานะของบาร์เซโลนานะครับราฟินยานี่โดน underrate พอสมควรเลยนะฮะ ขณะเดียวกันนะฮะโคพาเมอร์ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าเอสเตวาลเนี่ยผมคิดว่าเขามีศักยภาพครบทุกอย่างที่จะก้าวไปสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้และหวังว่าเขาจะทำมันได้ที่เชลซีนี่แหละนะครับก็หวังว่าจะได้ติด FIFPro กับเขาเหมือนกันนะครับ ก็ มีเรื่องราวของมอยเซสไกเซโดนิดหนึ่งครับเดียแอตเลติกรายงานเมื่อวานนี้เรารายงานเรื่องการที่เชลซีพยายามจะต่อสัญญาเขาบอกว่าไกเซโดในวัย ยี่สิบสี่ ปีกำลังเติบโตขึ้นจนกลายเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ดีที่สุดในโลกไม่เพียงแค่ใน Premier League ครับแต่อาจเป็นหนึ่งในระดับโลกด้วยสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดในเกมที่เชลซีไล่ pressing ใส่สเปอร์คือพวกเขาสามารถปิดทางเลือกการจ่ายบอลเกือบทั้งหมดของคู่แข่งได้สำเร็จด้วยโปรไฟล์ของไกเซโดเนี่ยและความเข้าใจในการ pressing เขาสามารถเล่นบทบาทไฮบริดได้ขึ้นไปประกบปาปซา หากสเปอร์ต้องการเล่นต่อบอลหรือถอยมาป้องกันโซนฝั่งซ้ายหากทีมคู่แข่งเลือกที่จะโยนยาวนะครับก็ช่วงนี้ได้รับคำชมเยอะมากนะสำหรับมอยเซสไกเซโดซึ่งโจโคก็ออกมาให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าผมจำได้ตอนดูเขาเล่นให้กับไบรตันเนี่ยผมคิดในใจว่าในพื้นที่ระหว่างกรอบเขตโทษทั้งสองฝั่งผมคิดว่าบอลนี่คือกองกลางที่ดีที่สุดในโลกเลยนะครับในฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยที่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับรูปแบบการเล่นการชิงพื้นที่การเจาะแนวรับเขาคือคนที่ทำสิ่งเหล่านั้นได้ดีที่สุดแล้ว ขณะที่เอนโซ เฟร์นันเดสก็ออกมาพูดถึงไกเซโดครับบอกว่าอย่างที่ผมพูดอยู่เสมอครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมมีแต่คำชื่นชมให้กับเขาเท่านั้นเขาเป็นคนที่ถ่อมตัวขยันและทุ่มเททุกอย่างเพื่อทีมในทุกๆวันผมมีความสุขมากที่ได้เล่นร่วมกับเขาที่เชลซีเขาเป็นเหมือนเครื่องจักรนะครับผมหวังว่าเขาจะรักษาฟอร์มแบบนี้ได้ต่อไป นอกจากนี้เอนโซ เฟร์นันเดสก็บอกว่าชัยชนะในเกมกับสเปอร์เนี่ยมีความสำคัญอย่างมากสำหรับเราครับเรารู้สึกขมขื่นอยู่บ้างหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก็คือเกมแพ้ซันเดอร์แลนด์นะครับแต่วันนี้เราสามารถแสดงเห็นถึง character และทัศนคติที่ดีและผมคิดว่าเราสมควรเป็นผู้ชนะ มันสำคัญมากครับเพราะนี่คือศึกลอนดอนดาร์บี้ซึ่งเรามองว่าเป็นเกมที่จริงจังเสมอผมมีความสุขมากกับการทุ่มเทของเพื่อนร่วมทีมทุกคนผมคิดว่าเราสมควรได้รับชัยชนะและเก็บสามแต้มสำคัญมาได้ ขณะเดียวกันเอสเตบอลวิลเลียนครับแหมออกมาอวยรุ่นพี่นะครับพูดถึงริชเจมส์เขาบอกผมอดไม่ได้ที่จะพูดถึงพวกนักเตะบราซิลที่ช่วยผมมาเยอะมากรวมถึงพวกนักเตะสเปนด้วย เพราะภาษาที่มันคล้ายกันและเปโดเนโตซึ่งเป็นคนโปรตุเกสแต่มักจะมีนักเตะอังกฤษคนหนึ่งที่ช่วยผมเสมอตั้งแต่ก่อนผมย้ายมาที่นี่ก็คือริชเจมส์เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากครับคอยพูดคุยกับผมตั้งแต่ผมมาที่สนามนี้ในสนามเราก็เล่นด้วยกันอยู่บ่อยๆเขาก็จะคอยบอกคอยสื่อสารกับผมตอนแรกเนี่ยต้องมีคนแปลให้แต่ตอนนี้ผมสามารถสื่อสารกับเขาได้ดีขึ้นแล้วนอกจากจะเป็นกัปตันทีมครับเขายังเป็นหนึ่งในเสาหลักของทีมด้วยและผมรู้สึกดีใจมากกับการสนับสนุนทั้งหมดที่ไม่ใช่แค่เขาแต่ทุกคนในทีมที่มอบให้กับผม ขณะเดียวกันเอสเตวาลก็ออกมาตอบกลับคำวิจารณ์นะครับเขาบอกว่าผมไม่กังวลเกี่ยวกับคำพูดนั้นหรอกนะครับเพราะผมอายุแค่สิบแปดปีเองไม่มีใครพร้อมสมบูรณ์แบบในวัยสิบแปดปีหรอกผมขอบคุณพระเจ้าที่ทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่ผมหรือคนอื่นๆคาดหวังไว้ตอนที่อยู่บราซิลมันคือเรื่องการเติบโตและพัฒนาตัวเองครับผมรับมือกับมันอย่างใจเย็นและครอบครัวของผมก็อยู่เคียงข้างเสมอ ขณะเดียวกันโรเบิร์ตซานเชสครับที่ฟอร์มดีในเกมกับสเปอร์ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าเมื่อคุณเล่นให้กับทีมหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกสโมสรใหญ่ขนาดนี้แน่นอนว่าคุณต้องเจอกับความกดดันเสมอโดยเฉพาะเวลาที่ทีมหรือตัวคุณเองเล่นไม่ได้มาตรฐานในฐานะผู้รักษาประตูซึ่งเป็นแนวรับด่านสุดท้ายคุณมักจะโดนตำหนิอยู่แล้วเมื่อทีมเสียประตูแต่บางครั้งมันไม่ใช่ความผิดแม้ไม่ใช่ความผิดของคุณก็ตามแต่นี่คือเส้นทางที่ผมเลือกและผมสนุกกับมัน ขณะเดียวกัน account สายเชลซีครับแฟนบอลออกมาวิเคราะห์กูสโต้ครับอันนี้ก็พูดน่าสนใจเลยเขาบอกว่ากูสโต้คล้ายๆคูคูเรย่าเขาบอกว่ากูสโต้เนี่ยถูกแฟนเชลซีหลายคนมองข้ามไปครับเขาทำให้ผมนึกถึงทุกอย่างเกี่ยวกับมาร์คคูคูเรย่าตอนที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่กับเราเห็นได้ชัดว่าเขามีพรสวรรค์ครับแต่ก็ยังมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอยู่บ้างบางครั้งก็ขาดความรอบคอบแต่เขาเป็นนักเตะที่ขยันทำเพื่อทีมโดยไม่มีความเห็นแก่ตัวและยังเป็นมืออาชีพที่น่าชื่นชมแม้จะเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากเราแค่ต้องรอ เวลาที่เขาจะตัดความผิดพลาดเหล่านั้นออกไปและกลายเป็นผู้เล่นที่นิ่งขึ้นเท่านั้นซึ่งเมื่อถึงวันนั้นเนี่ยมาโลกุสโตตอนที่มั่นคงจะเป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งให้กับทีมได้อย่างแน่นอน ขณะเดียวกันแกรี่เนวิลครับออกมา พูดถึงเชลซีครับเขาบอกว่าผมคิดว่าเชลซีมีศักยภาพมากพอที่จะติดท็อปโฟร์เพราะฤดูกาลนี้มันจะวุ่นวายตลอดทั้งฤดูกาลแน่นอนเชลซีมีขุมกำลังที่ดีกว่าเพราะเขามีนักเตะที่เหนือกว่าถ้าคุณดูสเปอร์ทั้งมัวนี่ซิมมอนและอีกหลายคนพวกเขายังไม่เข้าที่เข้าทางครับยังไม่ถึงระดับเดียวกับผู้เล่นของเชลซีเลยเชลซีมีความแข็งแกร่งกว่ามากและก็ควรจะเป็นแบบนั้นเพราะพวกเขาใช้เงินมากกว่าจริงๆ ขณะเดียวกันข่าวใหญ่เมื่อวานนี้มีรายงานจากเดอะซันครับบอกว่านักเตะ Premier League วัย ยี่สิบ กว่าปีรายหนึ่งถูกข่มขู่ข่มขู่ด้วยปืนกลางถนนในเหตุการณ์สุดระทึกยามค่ำคืนขณะที่ตอนนี้เนี่ยมีเอเย่นชื่อดังคนนี้ถูกจับกุมเรียบร้อยแล้วเหตุเกิดขึ้นในลอนดอนครับขณะที่นักเตะรายดังกล่าวเดินอยู่กับเพื่อนบนถนนสายหนึ่งที่มีคนพลุกพล่านเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวเอเย่นรายหนึ่งซึ่งเป็นผู้ดูแลนักเตะชื่อดังรวมถึงแข้งทีมชาติอังกฤษด้วยข้อหาชักปืนข่มขู่เพื่อให้เกิดความกลัวต่อความรุนแรงรายงานระบุว่าเอเย่นรายนี้ยังคงอยู่ระหว่างการสอบสวนในคดีกรรโชกและข่มขู่บุคคลใกล้ชิดของนักเตะแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการตั้งข้อหาอย่างเป็นทางการนะครับก็ไม่รู้ว่าคนที่บอกเนี่ยเป็นใครนะก็อยากรู้เหมือนกันว่านักเตะคนนั้นที่โดนข่มขู่เนี่ยคือใครนะครับขณะเดียวกันเมื่อวานนี้มีการประกาศรายชื่อทีมชาติบราซิลนะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แน่นอนฮะมีชื่อของเอสเตวาวิลเลียนเจ้าเปโดรแล้วก็อันเตรซานโตสติดมาด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับนักเตะเชลซีครับที่ติดทีมชาติบราซิลก็เดี๋ยวจะเบรกทีมชาติแล้วนะครับลงเล่นกันอีกเกมสองเกมก็จะเบรกทีมชาติก็หวังว่านักเตะก็จะไม่เจ็บกลับมานะครับที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเดี๋ยวผมดูข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะให้แล้วกันนะครับมาอัปเดตกันหน่อย นะฮะ อืมที่เหลือเนี่ยนะครับก็ อ่ะผมไปดูข่าวซื้อขายดีกว่าหลายคนน่าจะอยากจะติดตามเรื่องนี้นะครับมีรายงานเรื่องของลิเวอร์พูลที่กำลังติดตามนักเตะที่ชื่อว่า เควินนะครับก็เป็นนักเตะของฟูแล่มนะฮะแต่ว่าอันนี้ตีไว้เป็นลือก่อนนะครับซึ่งเพิ่งเซ็นสัญญากับฟูแล่มมานะฮะล่าสุดลิเวอร์พูลเนี่ย จับตาดูนักเตะรายนี้นะครับซึ่งย้ายจากชัคตาร์โดเนตมาอยู่กับฟูแล่มด้วยค่าตัว สามสิบสี่จุดหก ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นข่าวจริงหรือเปล่าแต่อยากจะตีไว้เป็นลือนะครับขณะที่สื่อชื่อดังอย่างซาชา ทาวเรรี่ครับนักข่าวจากทางฝั่งของเบลเยียมเนี่ยรายงานบอกว่าโจนาธานเดวิดเนี่ยนะครับกำลังหาทางที่จะย้ายออกจากยูเวนตุสนะครับก็มีรายงานว่าสเปอร์และบาเยิร์นเนี่ยสนใจกองหน้าทีมชาติแคนาดาและกำลังพิจารณาย้ายออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้นะครับแกก็ไปอยู่ที่นู่นก็แทบจะยิงไม่ได้ผมเคยบรรยายมาแล้วไม่ค่อยมีอะไรนะครับขณะเดียวกันบาร์เซโลนาครับเตรียมเปิดการเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับอนาคตของแรดฟอร์ดโดยสโมสรจากสเปนต้องการเซ็นสัญญาแบบถาวรนะครับคือถ้าดูจากการเล่นเมื่อวานนี้นะที่ผมบรรยายนะก็ไม่แปลกใจครับแหมไปอยู่สเปนนี่โอ้โหลากเลื้อยอย่างมันนะครับที่เหลือข่าวอื่นๆนะครับเท่าที่ดูตอนนี้เอ่อมี รายงาน โอ้ส่วนใหญ่ก็เป็นข่าวค่อนข้างจะข่าวเล็กนะฮะก็ขออนุญาตข้ามแล้วกันมีออกซ์เลตอเล็กซ์ออกเลตเชมเบอร์เลนกลับมาซ้อมกับอาร์เซนอลเพื่อเรียกความฟิตนะครับก็เดี๋ยวรอดูฮะว่าอเล็กซ์ออกเลตเชมเบอร์เลน ตอนนี้ที่ไม่มีสโมสรเนี่ยจะ หาที่ลงได้ที่ไหนนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็มีข่าวจริงๆตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับสื่อในอาร์เจนตินารายงานว่าเชลซีสนใจมิลตันเดลกาโดครับนักเตะดาวรุ่งของโบคาจูเนียร์ที่มีค่าตัวประมาณสิบห้าล้านปอนด์นะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มีข่าวตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแต่อยากให้ตีไว้เป็นลือนะครับนอกจากนี้อัปเดตเรื่องข่าวฟุตบอลหน่อยนะครับหลังจากที่วูฟปลดทางด้านของ วิกตอร์เปเรรามีรายงานว่าแกรี่โอนิลครับก่อนหน้านี้ที่มีข่าวเนี่ยเหมือนจะถอนตัวครับจากกระบวนการการคัดสรรโค้ชคนใหม่ของวูฟแฮมตันนะฮะซึ่งแกรี่โอนิลออกมาตอบโต้โดยเขามองว่าไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับเอาไม่แปลกที่ไม่เหมาะสมนะครับเพราะว่ามีแววจะตกชั้นเหมือนกันนะฮะสำหรับวูฟแฮมตันนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับไบรตันกำลังเจรจาเรื่องคาร์ลอสบาเลบาแมนยูเนี่ยพร้อมจะจ่ายถึงเก้าสิบล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวนักเตะรายนี้นะครับขณะเดียวกันก่อนเกมที่เรอัลมาดริดจะเจอกับลิเวอร์พูลในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับลิเวอร์พูลเนี่ย ฝั่งของเรอัลมาดริดก็มีการ เรียกว่ามาไว้อาลัยให้กับดิเอโก้โชต้าที่แอนฟิลด์นะครับมีดินฮุยเซนชาบี้อลองโซแล้วก็เอมิเลียโนบูตาเกนโยซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของทีมเรอัลมาดริดก็ร่วมไว้อาลัยด้วยนี่ก็คือมิตรภาพนอกสนามนะครับที่เหลือส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องบทสัมภาษณ์ชาบี้อลองโซที่ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่จะเจอกับลิเวอร์พูลนะครับอ่ะน่าจะประมาณนี้สำหรับข่าวที่นำมาฝากกันขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับเจอใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ